สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดพิธีมอบรางวัลแก่ผู้โชคดี ที่ถูกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
นายมงคลตรีกิจจานนท์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานมอบรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานร่วมมอบรางวัลและแสดงความยินดีกับผู้โชคดีรับรางวัลใหญ่ บริเวณหน้าอาคาร แอล อี ดี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ สำหรับการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โอกาสนี้ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์นั่งยี่ห้อ เบนซ์ รุ่น จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี จำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่ นางสาวธนิดาสิริมหา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ส่วนรางวัลที่สองเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อ อีซูซุ รุ่น แคฟโฟ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เอส ดี เอ จำนวนสองรางวัลได้แก่ นางจันจิรากิจสิริสุนทร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนายประสงค์ไข่ม่วง จังหวัดสมุทรสาคร รางวัลที่สามเป็นทองคำแท่งหนัก ห้า บาท จำนวน สี่ รางวัล รางวัลที่สี่เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่ง รางวัล และรถจักรยานยนต์อีก หนึ่ง รางวัล
รู้สึกตกใจค่ะ ที่ได้รับรางวัลว่าเอ่อว่าโชคดีมากค่ะที่ได้รางวัลนี้ค่ะแล้วก็เป็นรางวัลที่หนึ่งด้วยอะค่ะ
ซื้อทุกปีฮะเพราะในนิสัยผมเนี่ยคือผมเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วครับผม ก็เอาไว้ใช้ครับไม่คิดขายครับเอาไว้ใช้ว่าอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเรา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 ได้ จุดนี้มาครับผม
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภากาชาดไทย องค์กรการกุศลระดับชาติ พร้อมเดินหน้าบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย เพื่อประโยชน์สุขและเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกๆคนตลอดไป เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเราค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ